เลิกกินน้ำตาลเนี่ยเราคงเลิกไม่ได้เนี่ยเพราะว่าใน product ทุกตัวในอาหารทุกตัวของเราเนี่ยมันมีแต่น้ำตาลทั้งนั้นเลยนะครับข้าวก็มีน้ำตาล อาหารที่เราปรุงกิน ข้าว หรือแกง ผัดผักนะครับทุกๆอย่างที่เรากินอยู่เนี่ยก็มีน้ำตาลผสมอยู่นะครับ ของบริโภคทุกตัวที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีแต่น้ำตาลที่ผสมอยู่ทั้งหมดเลยการกินสำคัญที่สุดสมมติเรากินอาหารเนี่ยเรากินอาหาร3มื้อแล้วอาจจำกัดการกินของเราเหลือแค่มื้อเดียวแล้วจำกัดน้ำตาลลงนะครับเขาเรียกการกินแบบโลคาร์บนะครับ ถ้าเราเห็นเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเราเข้าใจแล้วว่า น้ำตาลเป็นตัวอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องเบรกและท่านทราบไหมครับว่าน้ำตาลเนี่ยถ้ามันไปจับรวมกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วผ่านความร้อนเนี่ยนะครับหรือจับไปรวมกับไขมันแล้วผ่านความร้อนแรงๆเนี่ย มันจะเกิดกระบวนการตัวหนึ่งกระบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการ advanced glycation กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ผมใช้คำว่า ทำให้เกิดเขาเรียกว่าซุปเปอร์สารอนุมูลอิสระซึ่ง super antioxidant นี้ไม่สามารถไปลบมันได้หรือ ไปกำจัดมันได้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาลเป็นเรื่องสำคัญมากต้องเบรกๆนะครับหลอดเลือดแข็งก็มาจากน้ำตาลครับมาจากน้ำตาลทั้งนั้นเลยนะครับคุณขวัญข้าวนะครับบอกไม่แปลกใจเลยทำไมคนใกล้ตัวพากันป่วยหมดนะครับคุณภูมิฤทธิ์บอกว่าทำยังไงให้คนติดน้ำตาลแล้วเลิกกินได้ครับนะครับ โอ้ยากครับลูกของผมทุกวันนี้เวลาเราจะให้กินน้ำตาลเนี่ย มันก็มีวิธีการนะครับ มันมีวิธีการกินน้ำตาลแล้วลดน้ำตาลได้ก็คือกินของขมๆกินของขมๆนี่ก็ลดน้ำตาลได้นะครับ คุณพัชราภาบอกว่าเลิกกินน้ำตาลมา1ปีสุขภาพดีขึ้นเยอะมากไม่ป่วยและไม่ต้องใช้ยาสักเม็ดเลยนะครับ ตัว ผลไม้กระป๋องหรือผลไม้กล่องเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยแต่ผลไม้ ที่มีรสหวานหลายๆท่านถามผมว่าทานได้ไหมทานได้ครับ ผลไม้เนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ครับมันมีวิตามินและเกลือแร่แล้วมันก็มีไฟเบอร์สูง ตัวไฟเบอร์สูงตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวจับน้ำตาลส่วนเกินออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการกินน้ำตาลสูงๆเรามีเคล็ดในการกินก็คือกินของขมๆ กินผักหรือกินผลไม้นะครับซึ่งมันมีไฟเบอร์แบบละลายน้ำไม่ละลายน้ำมันก็จะเป็นตัวจับออกไปได้นะครับ